โอเค สวัสดีครับ ผมถ้วยกระดาษ วันนี้เราอยู่ใน The Last of Us Part 2 นะครับ นี่จะเป็น EP ที่ 20 แล้วนะครับผม หลังจาก EP ที่ 19 นะครับ เราโดดลงมาจากข้างบนนะครับ แล้วก็เข้าห้องตรงนั้นไปนะครับผม เพื่อไปปลดล็อกของนะครับผม ต่อไปเราต้องไปทางนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปผมมีเรื่องสารภาพนะครับผม ถ้าเข้าไปในนี้นี่คือเราบูแหลกแน่นอนนะครับ ต้องคุยกันก่อนนะครับผม จาก EP ที่แล้วนะครับผม ผมลืมไปเก็บหนังสือ skill นะครับผม skill ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมลืมไปเก็บนะครับผม มันจะอยู่ที่ห้อง จำห้องนั้นได้ไหมครับ ที่มีแมววิ่งผ่านนะครับผม แล้วเราขึ้นไปชั้น2จำได้ไหมครับ แมวดำวิ่งผ่านหน้านะ แล้วปุ๊บ พอขึ้นไปเข้าไปนะครับผม พอเรา มันจะเจอโต๊ะคราฟนะครับ เข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปจะมีห้องหนึ่งใช่ไหมครับ ในห้องนั้นจะมีโต๊ะคราฟพอเราเข้าโต๊ะคราฟครั้งแรกเนี่ย มันจะมีคน วิ่งออกมานะครับ3คนมาทำร้ายเรานะครับ ที่เราจะมาทำร้ายเรา แล้วเราก็จัดการมันเรียบร้อยใช่ไหมครับ ที่จริงเราต้องเข้าไปในห้องที่มันวิ่งออกมานะครับผม ผมไปเปิดประตูดูตอนแรกก่อนที่ผม ไม่ได้เขาเรียกอะไรล่ะ มันล็อกอยู่นะครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้ไปคราฟนะครับผมยังเขาเรียกอะไรล่ะ ยังไม่เข้าโต๊ะคราฟครั้งแรก <laughs> พูดผิดพูดถูกพูดอะไรเนี่ย ไปย้อนดูกันได้นะครับผม ในห้องนั้นจะมี artifact 1อันนะครับ จะมีโน้ต1อัน แล้วก็ มีหนังสือ skill นะครับ skill นี้นะครับผม มันจะเป็น skill เกี่ยวกับพวกระเบิดนะครับผม ผมไม่ได้ไปเก็บนะครับ อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับผม โอเค ไปต่อคุยจบแล้ว ไปไหนดูซิมีอะไร มันจะได้บูแลกนะครับ ขอเปลี่ยนก่อน ลูกซอง reload ไปเลย เดี๋ยวงานเข้านะครับผม ในนี้ไม่มี artifact นะครับผม บอกไว้ก่อน มีแต่บูรัวๆ
Great.
เยี่ยมเลย รอยเลือดนะครับผม เยี่ยมจริงๆนะครับผม ตรงนี้ทางตันนะครับ คงต้องไปทางนี้แล้วแหละ ทางเดียว จริงสิ จริงครับผม โอ้โห โอ้โห เต็มนะครับผมเศษผ้า ไหนขอดูสิ คาไปก่อนเลย จัด ทีนี้เราก็ได้ โอ้ โอ้อะไร โอ้อะไร เอลลี่ โอ้โหนี่ไง ฮะ สองนะ พวกวูฟเวน สมหน้า พวกเคียวูฟสมน้ำหน้า พวกวูฟเวนนะครับผม พวกวูฟเวนก็มานะครับผม กันใครเอ้าแล้วไปไหนต่อ ฮะ โอ้ เชีย ตกใจตกใจครับผมเมื่อกี้ตกใจจริงด้วย เชียเอ้ย ขนลุกเลยเนี่ยเอาละสิ งานหยาบมาแล้ว ทางนี้เปล่าเมื่อกี้ ไม่เอ้ย
Not good.
ให้ตายสิไม่ดีละ ไม่ไงตกใจตกใจจริงๆนะครับเมื่อกี้ เชี่ย โอ้โหดูห้องน้ำครับผม ลูกโม่3 นัดแจกกระสุน
They really got you.
พวกนั้นอะไรนะพวกนั้นตัวแกอยู่อะไรเนี่ยสักอย่างนะครับผม แล้วไงต่อ อ๋อมันก็ทางเข้ามาดีกว่า แป๊บนึงนะครับผม ขอหาทางก่อน มันจะลงทาง เข้ามาปุ๊บปุ๊บ ก็ต้องเข้าห้องนี้ใช่ไหม ห้องนี้มันตันนะดิ แล้วไงต่อไปทางไหนล่ะท่าน โอเค อ๋อต้องข้ามไปนะครับผมไป หาตั้งนาน
Stalkers.
Stalker เชี่ยเอ้ย Stalker ต้องหาทางออกไปจากที่นี่ โอเค Stalker ก็มานะครับผม วิธีเล่นก็ง่ายๆมาเลย ก็ตีนจะมาหลายตัวนะครับแต่นี่มาแค่ตัวเดียว อีกตัวอยู่นู่น งั้นผมไปซ้ายก่อนมีอะไร นี่แหละครับเราต้องเจอกับไอ้เวรนี่นะครับ แถมใส่หูฟังข้างเดียวอีก ไหนดูสิ เบลด รีโหลดไปเลยปืน เอลลี่หายใจแรงมากครับผม มันจะตื่นเต้นนะครับผม มึงหลบทำไม ตาย อะไรครับโมโลทอฟจัดไป ไหนมีใครอีกอยากโดน โอ้โห ปืนไม่ได้ reload เลย เชี่ยตกใจมึงจะร้องทำไมเนี่ย ผมว่าแล้ว ปาดไส้แล้วก็ฟาดหน้าครับผม ตายไหม อีกตัวฟาดเขาให้เรียบร้อย อีกตัว อยู่ไหนอยู่ไหน โหร้อนมากเลยนะครับผมใส่หูฟังข้างเดียวแม่งร้อนอะ โอ้โห มันต้องสองข้างนะครับถึงจะจับได้ว่า
Get outside.
เชียเอ้ยจะออกจากที่นี่ได้ยังไงถึงจะจับได้ว่ามันเดินมาทางไหนนะครับผมโอเคฟาร์มต่อไม่ต้องกลัวหรอก แอลกอฮอล์จัดมา ขวดหนึ่งขวด ไอ้พวกนี้ตายแล้วไม่ drop อะไรด้วยไอ้นั่นตาย หมดเลยเหรอ ยังไม่หมดหรอกเหลืออีก ไหนดูสิ ไม่มานะครับผม
These fuckers were quiet.
พวกบ้านี่เงียบมากเลย ไหนขอดูดิ มาไหม โอ้โหผมต้องเล่นระวังมากนะครับผม ผมบอกเลย เก็บของมาด้วยระวังไปด้วยนี่ลำบากจริง มาแห้ง5 ขวด จัดมา ได้ยินเสียงอยู่นะครับแต่ไม่ยอมออกมา อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า Stalker Stalker โอ้โหผมเล่นแบบ กลัวมากเลยครับผม EP นี้น่าจะนานนะครับผม ผมน่าจะติดอยู่ในนี้นานนะครับผม แม่งเอ้ย อ๋อ เศษผ้า เข้าไปนี่โดนแน่นอน เอียมีดหักครับผม สองเลยสองเลย ปาดไส้แล้วก็วิ่งครับผม วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน เวนไอเวนจะตายนะครับผม ให้ตายสิสองตัวเลย พระเจ้าด้วยนะครับผม มา อยู่ไหน ออกมาไหม อายเหี้ยอะไร เอา ออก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  เชี่ยหมาหมู หมาหมู เกือบแล้วไหมล่ะ มึงเป็นไรมึงเป็นเหี้ยอะไร วิ่งมาวิ่งออก มึงอีกคนมึงอีกคน มีไหม มีใครอยากได้ลูกซองอีกไหม โอ้โห โอ้โหหมดไปเยอะครับเมื่อกี้ ขอกลับไปเอาลูกซองก่อน แม่ง มันอย่างนี้แหละครับถ้าใส่หูฟังข้างเดียวนะผมถึงไม่ค่อยอยากใส่นะ แต่มันจำเป็นนะครับผมเพราะผมไม่ได้มีไมค์นอกนะครับผม ผมก็ใช้ไมค์ที่แถมมากับเครื่องนะครับผม หูฟังโมโนฮะแอลกอฮอล์กับอะไรอีกลูกสันในสอง ผมเรียกห้องนี้ว่าห้องผอ.นะครับผม <laughs> คือ ห้องผอ.ไม่เกี่ยว ไปต่อห้องนี้ก็เราเข้าไปแล้ว แล้วก็ต้องออกห้องนี้ ห้องนี้มีอะไร มีอะไรไหม ไม่น่ามีนะครับผม โอเคเป็นระเบียงออก ฝั่งนี้แหละ อ่าฮะ มันห้องทะลุมา ห้องนี้เรายังไม่เข้านะครับผม หรือเข้าแล้วมันจะทะลุออกมาจากฝั่งนู้นอะ จากฝั่งขวานะครับผมโอเคไปกันต่อเลย เอากระโดดข้ามไม่ได้กระจกยังไม่แตก สุดซ้ายยังสุดซ้ายนะ โอเคไปแต่ไป <laughs> ปากเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไปครับข้างนอก ไป โอเค มอง
There's the hospital.
นั่นไงโรงพยาบาล
Much further.
อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ พาไปเอาอีกหนึ่งโน้ตนะครับผมหนึ่ง achievement หนึ่งโน้ตตรงนี้ไปไม่ได้นะครับผม ที่ต้องไปคือ ตรงนี้ที่เธอ
Love that.
เจ็บเหมือนกันนั่นนี่ พอเราข้ามมานะครับขึ้นบันไดไปครับ ขึ้นไป ขวด ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ
Can't get to the street from here.
ลงจากถนนตรงนี้ได้ไง
Again.
อย่าบอกนะว่าพลาดอะไรอีก ผมนี่เซ็งมากเลย พลาดเป็นหลายรอบแล้วนะครับผม อาร์ติแฟกต์อยู่ข้างบนนะครับ โอ้พระเจ้าอันนี้มาถึงทางลงแล้ว เนี่ยมันอยู่ห้องนี้ อยู่ในห้องนั้นนะครับ อันนั้นมันก็เป็นห้องที่เราออกมา ใช่ไหม ชิมิ โดดกลับไปดูก็ได้ คิดว่าถึงนะ ถึงที่ไหนเรา โอเค ไม่เลยเอา อยู่ตรงไหนวะ หรือว่าไม่ใช่แถวนี้ไปลงไปก่อน แถวนี้นะครับ ผมจำได้อยู่
Can't get to the street from here.
ไปถนนจากตรงนี้ยังไง ต้องกลับไปแฮะอ๋อ โดดไม่ได้เอ้ยช่างมัน มันจะมีห้องห้องหนึ่งครับผม ห้องนี้เปล่าไม่แน่ใจ อ่าฮะ ผมว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละ เข้าไปข้างในจะมีศพนะครับ มีศพอยู่อันนึงแล้วก็ ข้างในศพจะมี artifact นะครับ ไปเก็บกันด้วยนะครับผม เอาอีกแล้ว
Okay.
โอเค ลง ไปที่ถนน
Get down to the street.
ให้ลูกซองมาด้วย ทีนี้ไม่ใช่ไอตัวเมื่อกี้ละ แล้วก็นี่มาด้วย craft อันนี้งานหนักนะครับผมบอกไว้ก่อน อันนี้เป็นห้องเมื่อกี้ผมไปซ้ายก่อน เจออะไรดีๆ ไม่ใช่อะไรดีๆแล้ว เปลี่ยนเลยจัดหนักรอ โอ้โห เสียงครับผม ไอ้เชี่ยไอ้พวกนี้อีกแล้ว ไปสิ ไปสิ โอ้โห จะตายเอานะครับผม มาไหม Clicker ไอสัตว์ Clicker อือฮึ ใจเย็นนะครับแป๊บนึงนะครับ โอ้โห ขอก่อน ขอทีเถอะ น่าจะ มาไหม ไม่มานะครับผม ไปต่อ ไอ้เวียนเอ้ย ทีนี้ไปขวาบ้าง พยาบาลฮะสไนหนึ่ง แล้วก็ขวดอีกหนึ่ง มา ตัวเดียวเองเหรอ เอายังไง ตายไหม เสียบคออีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อย เชี่ยวิ่งมาอีกตัว เกือบไม่รอดนะครับสู้ระยะประชิดนี่ยากมากครับผม ไอ้พวกนี้แม่ง
Okay.
โอเค
Time to go.
ถึงเวลาไปแล้ว คุ้มไหมเนี่ย อือฮะ อีดีแม่งก็วิ่งมารุมนะครับผม
There's gotta be a way out of here.
มีทางออกจากทางนี้ วัด ผมว่าผมไม่ไปถึงในนี่หรอก ผมไปไม่ถึงเซฟแน่นอนนะผม คิดว่า EP นี้น่าจะถึงเซฟที่ไหนได้มัวแต่ หลงอยู่ในนี้เนี่ย EP เดียวเลย ดู ทู พวกเวน ลูกซอง ไป
Here we go.
เอาแล้วนะ เชียร์แล้ว เอือ ปล่อยกู ตกน้ำนะครับผม เสียบคอนั่นแหละเสียบเข้าไปอีก เสียบเข้าไปอีก เอาแล้วครับอันชาร์เต็ดก็มานะครับผม ขึ้นไป โอ้โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่ เอือเต็มหลังครับผม โอเค
Fuck Seattle.
เชียร์ซีแอตเทิลนะครับผม นี่ผมว่าผมเล่นเลยมาเยอะแล้วนะเนี่ย ผมเล่น save ไหนเนี่ย โอเค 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 ขอดูซิมีอะไร โหมืดด้วยเลย อือฮึ อือฮึ มีอะไรนี่ครับต้องการเลย ไม้ เอาไว้หวดนะครับผม อือฮึ ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะครับผม แต่ตรงนี้ขึ้นได้ ฮะ ที่เรามาโผล่เมื่อกี้นะครับผม ตรงนี้นั่นเอง มีประตูด้วยไหนขอดูประตูสิ โอเคประตูล็อก อือฮึ อือฮึอ๋อนี่ไง โอเค ขึ้นนี่ครับขึ้นนี่แล้วก็ขึ้นนี่อีกทีนึง แล้วก็ ขึ้นนี่ครับผม โอเค อือฮึ ลง อ๋อนั่นแหละโอเคจบแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นได้แล้วนะครับมีบันไดด้วยไอเวน ทำไมฝั่งนู้นไม่มีบ้างอะ อือ ฮึ
Get me the hell out of here.
พาฉันออกไปจากที่นี่ที มีแง้มดูนะครับผม
All right. Where the hell did I end up?
โอเคฉันมาโผล่ที่ไหนนี่ อ่าฮะ อ่าฮะโอเคนะครับน่าจะประมาณนี้แหละ ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง อือฮึ อือฮึ อือฮึโอ้โอเคผมเข้าใจแล้ว โอเคนะครับผมข้ามไปจริงๆด้วยนะครับผม ข้ามตรงนั้นไปนะครับผมตรงที่ว่ามีศพแล้วก็ มีศพมีเอกสารนะครับผม โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรวมเก็บตกไว้ให้เลยนะครับผม คือผมจะเล่นไปก่อนนะครับให้มันจบเกมนี้นี่แหละ จนจบเกมไปเลยนะครับน่าจะประมาณ60 EP นะครับผม EP ที่61เนี่ยผมจะทำเป็นแบบ เก็บตกนะที่ผมเก็บตก ในส่วนที่ผมไม่ได้เก็บนะครับโอเคประมาณนี้แหละ ผมว่าทำเป็นเก็บตกดีกว่าถ้าเกิดผมบอกไปว่าผมลืมเก็บตรงไหนบ้างเนี่ยมันยาวนะครับผมโอเควันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับผมถ้าชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ขอร้องให้กดนะครับผม ผมจะได้มีตังค์ไปซื้อ PS5 นะครับ PS5 จะออกแล้ว มีเกมที่ผมอยากจะมาอัดให้ดูนะครับผมนั่นคือ Demon Soul นะครับผมโอเควันนี้ไว้แค่นี้แหละโม้มาเยอะแล้วบ๊ายบาย
PlayStation.